ขอให้มีความสุขในหน้าที่การงานของตัวเองนะครับเนาะทุกคนทุกท่านครับผม มีความสุขในการทำงานนะทุกท่านครับนะ แต่ที่วันจันทร์ครับผมวันทำงานขอให้ทุกท่านมีความสุขในหน้าที่การงานของเจ้าของนะครับเนาะ ครับผมแต่จะดี
สองสอง
ทานกาแฟด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับผม เราทาน ทานเพื่อสุขภาพของเราเนาะ ตาจะลีก็มาทักทายด้วยกาแฟทุกเช้านะครับเนาะกิจวัตรประจำวันครับผมก็มีกาแฟ เหมือนเดิมเนาะครับเนาะทักทายเพื่อนๆด้วยกาแฟเหมือนเดิมครับผมเนาะอืม ทานกาแฟด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับผม เราทาน ทานเพื่อสุขภาพของเรานะครับเนาะอืมครับผมทุกคนทุกท่านอืม จะว่าเราทานกาแฟวันนี้กับขนมปังนะครับเนาะอืมครับผม บาย นะครับเนาะอืมครับผมทุกคนทุกท่านอืม จะว่าเราทานบาย สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสครับผมจะมีเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะจริงๆมาหน้าเพจจะมีทักทายทุกคนทุกท่านได้ครับเด้อนะครับเนาะ แต่ที่ วันจันทร์ครับผมวันทำงานขอให้ทุกท่านมีความสุขในหน้าที่การงานของเจ้าของนะครับเนาะ ครับผมแต่จะดี
สองสอง
นะครับเนาะอืมครับผมทุกคนทุกท่านอืม จะว่าเราทาน ทักทายวันจันทร์นะครับเนาะครับผมมันทำงาน อืม ตาจะลีก็มาทักทายด้วยกาแฟทุกเช้านะครับเนาะกิจวัตรประจำวันครับผม ก็มีกระเปงอืม เหมือนเดิมเนาะครับเนาะทักทายเพื่อนๆแล้วก็เปเหมือนเดิมครับผมเนาะอืม เดี๋ยวบาย ครับนะ แต่ที่ วันจันทร์ครับผมมันทำงานขอให้ทุกท่านมีความสุขในหน้าที่การงานของเจ้าของนะครับเนาะ ครับผมแต่ดีบาย ครับนะ แต่ที่ วันจันทร์ครับผมมันทำงานขอให้ทุกท่านมีความสุขในหน้าที่การงานของเจ้าของนะครับเนาะ ครับผมแต่ดีคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะคลิปพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผมกาแฟวันนี้กับขนมปังนะครับเนาะครับผม อืม เพื่อสุขภาพพวกเรานะครับนะ กาแฟวันนี้กับขนมปังนะครับเนาะอืมครับผม อืม ทักทายวันจันทร์นะครับเนาะครับผมมันทำงานนะครับเนาะอืมครับผมทุกคนทุกท่านอืม เดี๋ยวว่าเราทานอืม สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสกับผมตบีเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะทีนี้มานาเพจตบีทักทายทุกคนทุกท่านได้ครับเด้อนะ อืม นะครับเนาะอืมครับผมทุกคนทุกท่านอืม เดี๋ยวว่าเราทาน อืม กำลังใจใจช่วยนะครับอืมคนที่ทำงานกับผมเนาะอืม กาแฟวันนี้กับขนมปังนะครับเนาะอืมกับผม อืม ครับนะ แต่ที่ วันจันทร์ครับผมมันทำงานขอให้ทุกท่านมีความสุขในหน้าที่การงานของเจ้าของนะครับเนาะ ครับผมแต่จะดี เพื่อสุขภาพของเรานะครับนะ ขอให้มีความสุขในหน้าที่การงานของตัวเองนะครับนะทุกคนทุกท่านครับผม มีความสุขในการทำงานนะทุกท่านครับนะ แต่ที่ วันจันทร์ครับผมมันทำงานขอให้ทุกท่านมีความสุขในหน้าที่การงานของเจ้าของนะครับนะ ครับผมแต่จะดี สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสครับผมตบีเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะทีนี้มาหน้าเพจจะมีทักทายทุกคนทุกท่านเลยครับเด้อนะ ทักทายวันจันทร์นะครับเนาะครับผมมันทำงาน ทานกาแฟด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับผม เราทาน ทานเพื่อสุขภาพของเรานะ ก็มีกาแฟ เหมือนเดิมเนาะครับนะทักทายเพื่อนๆนะกาแฟเหมือนเดิมครับผมเนาะอืม ครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับเนาะคลิปพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับผม อืม บาย อืม กำลังใจใจช่วยนะครับคนที่ทำงานกับผมเนาะ อืม ทานกาแฟด้วยกันนะครับทุกคนทุกท่านครับผม เราทาน ทานเพื่อสุขภาพของเรานะ อืม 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 ครับนะ